ซื้อแล้วราคาลง ซื้อแล้วขาดทุน ซื้อแล้วติดดอยทำไงดีล่ะ วันนี้ Larmy จะมาแชร์จุดซื้อ 3 จุดนะคะ ให้กับพี่ๆ ที่สามารถช่วยเราแก้ไขปัญหาของจุดซื้อ และช่วยเราทำกำไรได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นไปด้วยนะคะ และมีวิธีหนึ่งนะคะ สามารถช่วยเรานะคะทำกำไรได้ไวและในระยะสั้น นะคะ เลยพี่ทุกคนต้องดูให้จบนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
จุดซื้อที่1นะคะของวันนี้จะเรียกว่า ตัวนะคะ กลับตัวดูยังไงนะคะวันนี้ Larmy จะพาพี่ทุกคนมาเข้าใจกันนะคะโดยที่เราจะมาใช้1เส้นนั่นเองนั่นก็คือว่า เส้น trend line เส้น trend line นะคะเราจะมายังไงมาดูกันนะคะก็คือว่าเราจะเอาสูงและสูงนะคะเอา1เส้นมาเชื่อมกันนะคะแล้วก็จะมีหลายจุดที่สัมผัสกันนะคะโดยอย่างน้อยนะมีจุดที่3มาสัมผัสกับเส้นนี้อย่างเช่นของอันนั้นก็จะเป็น high ก่อนเนาะตัวนี้ก็คือเป็นอีก high หนึ่ง ตัวนี้ก็คือมีหลายจุดสัมผัสกันไปด้วยถูกไหมคะเลยแสดงว่าเส้น trend line นี้คือใต้ผลมีประสิทธิภาพ เลยเราจะซื้อเมื่อไหร่นะคะก็ซื้อตอนที่ราคานะคะก็คือเรียกว่าทะลุเส้น trend line ก็คือของเส้นนี้ก็คือของวงนี้ที่ Larmy วงไว้ก็คือเป็นของวงคือของ แท่งสีเขียวโอเคนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยลองดูกันนะก่อนหน้านั้นราคาเป็นขาลงมาก่อนนะคะเป็นขาลงมาก่อนและนี่คือเป็นเส้น trend line บอกแนวโน้มเป็นขาลงอย่างชัดเจนหลังจากนั้นนะคะราคาเขา rebound จนเขาแรงจนเขาสามารถทะลุเส้น trend line ได้ เลขจุดนี้เรียกว่าจุดซื้อที่1เรียกว่าจุดกลับตัวตลาดจากขาลงกลายเป็นอะไรคะขาขึ้นเลยจุดนี้นะคะจะเป็นจุดซื้อที่1นะคะโอเคนะคะทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างอีกทีหนึ่ง นะจุดซื้อที่1นะคะจุดกลับตัวโอเคที่ไปเพิ่มเติมนิดนึงก่อนนะคะสำหรับวิธีนี้นะคะสำหรับวิธีนี้พี่ๆคือ ดูนะคะเหมาะ กับคนที่เล่นยาว เพราะว่าเขาเป็นวิธีที่เราซื้อจุดที่เขาเพิ่งกลับตัวนะคะเลยก็คือว่าเราใต้ราคาที่ถูก ใต้ราคาถูกแล้วนะใต้ราคาต่ำแล้วเหมาะกับคนที่เล่นยาวเราซื้อต่ำแล้วก็ถือตามเทรนด์งั้นตอนที่ราคาขึ้นมาเยอะบวกเยอะเราค่อยขายแบบนี้คือเหมาะกับคนที่เขาเล่นยาวกลางถึงยาวเนาะโอเคนะเลยใช้วิธีนี้เราสามารถได้ราคาจุดต่ำได้ นะคะต่อมานะคะต่อมา นี่เลยเหมือนกันเส้น trend line เลือกแต่จุดสูง สูงนี้ สูงที่2มา หนึ่งเส้นหลังจากนั้นมีจุด สูงอีกจุดหนึ่งสูงอีกจุดสูงแล้วก็จุดสูงเป็นไงบ้างมีหลายจุดหลายหลายจุดสัมผัสกับเส้นนี้แต่ว่าเส้นนี้โอเคเลยได้ผลเลย นะคะในเส้นนี้เป็นเส้นแนวโน้มเส้น trend line เมื่อไหร่นะคะที่เขาสามารถที่จะ break out ก็คือทะลุก็คือจุดที่ Larmy วงไว้ก็คือ ตรงนี้โอเคนะคะ ทะลุเส้น trend line แนวโน้มจากขาลงกลายเป็นขาขึ้นเป็นไงบ้าง ที่ทำเปลี่ยนแล้วเป็นไงบ้างเป็นสัญญาณซื้อได้ราคาที่ถูกโอเคเนาะหลังจากนั้นเป็นไงบ้างคะราคาขึ้นแบบอย่างเยอะ เลยเราได้ราคาที่ถูกแล้วใช่ไหมคะจนถึงปัจจุบันนี้ลองดูนะราคาขึ้นแบบเยอะโอเคนะเลยเราต้องเข้าใจจุดซื้อก่อน นะทุกๆก็คือจุดซื้อที่หนึ่งเรียกว่าจุดตัวและทำให้เราได้ราคาถูกนะคะเหมาะคนที่สไตล์เล่นยาว นะคะตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะคะเหมือนกันเส้น trend line นะคะเลือกจุดสูงหนึ่งจุดสูงอีกจุดแล้วก็มีจุดที่3มาสัมผัสกันเลยเส้นนี้เส้น trend line คือโอเคผลหลังจากนั้นราคาจุดนี้เลยราคาจุดนี้ไปทะลุเส้น trend line แสดงว่าแนวโน้มขาลงกลายเป็นเริ่มเปลี่ยนตัวละ confirm ละ confirm ละงั้นจุดนี้คือเป็นสัญญาณซื้อเป็นจุดซื้อที่หนึ่งเรียกว่าจุดกลับตัวนะคะพี่ๆขอจดไว้ก่อนนะคะ มานะคะจุดซื้อที่หนึ่งนะ ตัวมานะคะ พี่ๆทุกคนนิดนึงนะคะตอนที่เราเจอกรณีอย่างนี้เหมือนกันเลยนะคะเส้น trend line ว่าเวลานี้นะคะทะลุแล้ว แต่ว่าถ้าว่าเราเมื่อไหร่เจอราคาเป็นอย่างนี้ อีก ขึ้นมานิดนึงแล้ว เราก็ย่อ เขาสามารถย่อจบได้งั้นกรณีอย่างนี้ก็สามารถก็คือ Larmy วงไว้นะคะทั้งสองก็เป็นสัญญาณซื้อได้จุดที่สองเขาจะเรียกว่า pullback นะคะ นะเป็นจุดซื้อที่หนึ่งเหมือนกัน คือจุดกลับตัวโอเคนะคะเลยอันนั้นคือเรามาตีเส้น trend line หาจุดซื้อที่หนึ่งจุดกลับตัวแล้วบางคนจะบอกว่าเราดูเราว่าไม่เป็นอ่ะไม่เป็นก็ไม่เป็นไรไม่เป็นก็ไม่เป็นไรวันนี้ขอเช็คอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราสามารถใช้เส้น trend line เส้น MA ก็คือเรียกว่าค่าเฉลี่ยครึ่งที่ก็คืออย่างเช่นเส้นนี้ เส้นนี้ก็คือเป็นเส้น MA ของจุดนี้เราไม่ได้ใช้ของ MA 25 วัน หุ้นแต่ละตัวนะคะอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันแล้วคนที่เล่นกลางยาวเส้นก็ไม่เหมือนกันรายละเอียดนะคะพี่ๆสามารถไปตั้งพารามิเตอร์ที่เหมาะกับตัวเองได้ ถ้าหากว่าพี่ๆทุกคนอยากจะเล่นกลางนะคะสามารถปรับเป็น 20 25 20 ระหว่าง 20 ถึง 30 ก็โอเคอยู่ลองไปปรับดูกันเนาะ สำหรับหลักการนี้เหมือนกัน เส้น MA ก็จะง่ายเราต้องไม่ต้องไปตีเส้นสิ่งที่เราต้องมาสังเกตดูก็คือว่าราคาจุดนี้เลยนะคะราคาทะลุเส้น trend line เท่ากับว่าเป็นจุดซื้อที่หนึ่ง เพราะว่าก่อนหน้านั้นเส้น MA ของจุดนี้นะคะก็คือหมายความว่าบอกแนวโน้มลงเหมือนกันแล้วทีนี้ เส้น MA ก็คือมีแนวรับแนวต้านสำหรับราคาเหมือนเส้น trend line เหมือนกันแต่ต่างกันที่ว่าเส้น trend line นะคะ เขาก็จะเส้นก็จะเป็นตรงๆไปเลยถ้าหากว่าราคาขึ้นหรือว่าลงอย่างแรงนะคะเราต้องไปปรับเส้น trend line แต่ว่าสำหรับเส้น MA นะคะเขาก็คือสามารถติดตามแนวโน้มอย่างใกล้ชิดแล้วก็แบบยืดหยุ่นมากขึ้น โอเคนะแล้วตอนที่เราใช้หลักการเหมือนกันก็คือให้เขาไต่ขึ้นเนี่ยจุดนี้ไต่ขึ้นแต่นี้ก็คือเรียกว่าเป็นสัญญาณซื้อเหมือนกันและเป็นสัญญาณซื้อจุดที่หนึ่งก็คือเรียกว่าจุด ซื้อที่หนึ่งเรียกว่า ตัวเห็นนะคะสำหรับจุดซื้อกับนะคะพี่ๆเข้าใจหรือยัง คงเข้าใจแล้วเนาะงั้นทีนี้เราจะมาเรียนอีกจุดซื้อหนึ่งนะคะ ไอจุดซื้อที่สองเพราะว่าจุดซื้อที่หนึ่งบางคนจะบอกว่าเอ้าเราซื้อไม่ทันน่ะทำไงดีมีสัญญาณซื้อเพิ่มไหมมีค่ะ อธิบายนะคะจุดซื้อที่สองนะคะ เราจะเรียกว่าจุดพักตัวจบ จุดคือที่พักตัวจบพักตัวจบดูยังไงก็คือสำหรับอย่างนี้เลยเหมือนกันใช้สองวิธีมาอธิบายนะหลักเดียวกันก็คือว่าเราก็คือเอาจุดต่ำและจุดต่ำนี้นะคะมาตีเส้นกันเลย นะจุดต่ำกับจุดต่ำนะตอนที่เขาขาลงเราต้องตีจุดสูงแต่ตอนนี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นเราต้องตีจุดต่ำมา2จุดแล้วก็มาตีเส้น trend line และเส้นนี้นะคะเขาจะมีแนวรับสำหรับราคาหลังจากนั้นจุดนี้แล้วก็จุดนี้ก็คือ ตัวจบนะคะแล้วได้รับแนวรับจากเส้น trend line แล้วราคาก็ขึ้น โอเคนะคะสำหรับของจุดนี้ อธิบายหลักการก่อนนะคะพี่ๆก็คือจุดซื้อที่สองทำไมซื้ออย่างนี้ได้ก็คือว่าเราเล่นหุ้นต้องดูแนวโน้มขาขึ้นมาก่อนเลยเส้นนี้นะคะขอปรับสีนิดนึง แนวโน้มเป็นขาขึ้นมาก่อนใช่ไหม เส้นแนวโน้มขาขึ้นดูยังไงเอาจุด ต่ำนะคะจุดต่ำมาตีเส้นกันมีจุดที่3มาสัมผัสเนาะอันนั้นใต้เส้น trend line ละก็ดูทิศทางก็ดูได้ แล้วราคาพักตัวจบ ราคาพักตัวคือยังไงก็คือราคาขึ้นแล้วก็จะย่อลงมาก็จะลงเป็นอย่างนี้ค่ะราคาจะลงสวนทางกับแนวโน้มใหญ่นะคะ พักตัวจบก็แนะนำต้องเป็นแท่งเขียว เพราะถ้าหากว่าเขาเป็นแท่งแดงนะอย่างเช่น3แท่งนี้เป็นแท่งแดงก็คือหมายความว่าเขายังลงอีกลงต่อยังไม่จบแต่ถ้าเมื่อไหร่กลายเป็นแท่งเขียวแสดงว่า ราคาเปิดต่ำปิดสูงเล็งซื้อชนะเลยต้องเป็นแท่งเขียวนะคะแล้วอย่าให้ราคาอยู่เหนือและใกล้ๆแนวรับไปด้วยเลยก็คือว่าจุดที่เราวงไว้แถวนี้กันนะคะ เลยพี่ๆเข้าใจหลักการนี้แล้วนะวันหลังพี่ๆก็มีโอกาสทำกำไรได้สูงเพราะอะไรเพราะว่าพี่ลองดูนะโยกพักตัวจบแล้วเป็นไงบ้างขึ้น พักตัวจบแล้วเป็นไงบ้างขึ้น โอเคนะหรือถ้าหากว่าพี่ๆเข้าถูกจุดแล้วนะคะพี่ๆก็มีโอกาสทำกำไรในระยะสั้นได้นะ โอเคนะคะนี่คือเป็นสัญญาณซื้อจุดที่2ตัวจบเหมือนกันเลย จุดนี้นี้โอเคนะคะจุดนี้กับจุดนี้นะคะก็คือว่าเป็นของ ตรงเฟิงว่าแนวโน้มเป็นอันนั้นคือเป็นเส้น trend line เป็นเส้น trend line นะคะหลังจากนั้นเรามีจุดที่3นะจุดที่3มาสัมผัสกันแปลว่าเส้นนี้คือได้ผล และหลังจากนั้นนะคะเป็นไงบ้างราคาก็จะมีการย่อตัวนะคะก็คือราคาจะสูงย่อลงมาเลยก็ถึงจุดนี้นะคะเป็นจุดซื้อที่2ได้ นะคะก็คือ พักตัวจบละ พักตัวจบละ โอเคนะคะแล้วสำหรับบางคนก็เหมือนกันเลยบอกว่าเราไม่รู้ว่า เราเส้น trend line ไม่เป็นนะไม่เป็นไร ใช้เส้น MA ใช้หลักการนี้ได้เหมือนกันเลยเส้นนี้คือเป็นเส้น MA เราจะซื้อเมื่อไหร่มาดูกันเลยก็คือจุดนี้ ราคาลงมาแล้วถึงอะไรนะแท่งเขียวเป็นแท่งเขียวอยู่เหนือเส้น MA แล้วถัดมาจุดนี้ก็เหมือนกันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมลงมาแล้วก็พักตัวจบลงมาก็พักตัวจบแถวนี้ก็เหมือนกัน Larmy วาดเส้นให้พี่ทุกคนดูนะราคาขึ้นแล้วย่อพักตัวจบซื้อ ย่อลงมาอีกทะลุเส้น trend line อันนั้นได้อยู่บางทีเขาอาจจะพักตัวแรงนิดนึงยืนได้ก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะคะโยกลงมาแล้วแถวแถวนี้ใกล้ๆเส้นแนวรับ บางทีเขาไม่ถึงเส้นแนวรับเขาก็เต้นขึ้นแสดงว่าหุ้นตัวนี้หรือช่วงนั้นเขาแข็งแกร่งต่อมานะคะก็คือราคาก็พักตัวเหมือนกันแล้วก็คือมาเจอเส้นเหมือนกันเลยเลยจุดที่ Larmy วงไว้ก็คือเป็นจุดซื้อที่2เรียกว่าพักตัวจบ Larmy ขอย้ำนิดนึงนะถ้าหากว่าพี่ๆเข้าใจจุดซื้อแล้วนี้แล้วนะวันหลังยังไงต้องกำไรมากขึ้น เพราะว่าพี่ๆซื้อถูกจุดแล้วเป็นไงบ้างพักตัวจบแล้วงั้นต้องวิ่งพักตัวจบแล้ววิ่งพักตัวจบแล้ววิ่งโอเคนะเห็นภาพแล้วนะก็เหมือนภาพนี้ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ขึ้น โอเคนะคะเห็นภาพกันนะคะพี่ๆเราซื้อจุดนี้ ซื้อแล้วโอกาสได้ช่วงนี้เราซื้อจุดนี้ได้กับจุดนี้ แล้วจุดนี้ confirm ได้ยังไงก็คือต้องเป็นแท่งเขียวสักหนึ่งแท่งหรือสองแท่งก็ได้ถ้ามีสองแท่งนะยิ่ง confirm แต่จุดนี้เราได้มา confirm ต้องเป็นแนวโน้มใหญ่ก่อนในแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นก็คือเส้น MA ออกที่ทางขึ้น โอเคนะคะโอเคเคลียร์กันนะจุดซื้อที่2นะคะแล้วมีวิธีไหมคะที่บอกว่า ซื้อแล้วราคาวิ่งแบบแรงได้เลยก็คือวิธีนี้ คือเป็นวิธีที่3นะคะวิธีที่3ก็คือเรียกว่าเป็นวิธีที่เรียกว่าอะไรคะ ซื้อที่3 breakout เอานะคะวิธีนี้นะคะก็จะเป็นอย่างนี้ได้เราหาหุ้นที่เขา sideway มานานนิดนึง อย่างเช่นของตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมราคาอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม เมื่อไหร่ราคาที่เขาสามารถที่จะทะลุกรอบได้นะคะจุดนี้คือเรียกว่าจุด breakout เป็นสัญญาณซื้อนะคะเป็นสัญญาณซื้อหลังจากนั้นเป็นไงบ้างคะราคาขึ้นแบบอย่างแรงเลย นะคะโอเคนะคะแล้วตอนที่พี่ๆดูที่เรามาตีเส้นกรอบนะคะเหมือนกันไม่ว่าเราตีเส้น trend line หรือว่าแนวรับหรือแนวต้านพยายามนะคะให้ราคานั้นสัมผัสกับแท่งเทียนหลายจุดอย่างนี้กัน ยิ่งสัมผัสกับหลายหลายจุดนะคะแสดงว่าราคานั้นสำคัญ จำได้ไหมคะเมื่อกี้คือตอนที่เราวาดเส้นอะไรคะเส้นอะไรคะเส้น trend line ที่บอกว่ายิ่งมีหลายจุดสัมผัสกันนะแสดงว่าเส้นนั้นมีผลต่อราคาอย่างเช่นที่ Larmy วาดไว้จุดนี้ก็คือเป็นแนวต้านราคาเจอต้านลงต่อเจอต้านลงต่อเจอต้านแล้วก็ลงต่อแสดงว่าเขาได้ผล ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนั้นคือตูเส้นเป็นแนวต้านเนี่ยเจอต้านลงเจอต้านลงเจอต้านแล้วก็ลงเจอต้านแล้วก็ลง เลยพี่ๆนะคะตอนที่เราวาดเส้นแนวรับแนวต้านนะเขาจำได้หลักการหนึ่งพยายามให้ราคานั้นเส้นที่เราตีไว้ที่สัมผัสกับราคาหลายๆจุดไว้เลยก็คือราคาหลายๆแท่งโอเคแท่งเทียนหลายๆแท่งโอเคนะคะ นี่คือเป็นจุดซื้อที่3ซื้อแบบ breakout โดยเฉพาะเราใช้กับคือ pattern แบบราคานะคะก็คือสำหรับจุดนี้เลยเหมือนกันนะคะ sideway มานานๆเนี่ย อ่าน สัมผัสกับหลายจุดนะคะ3จุดได้แล้วราคาที่ breakout เป็นอย่างนี้กันนะคะจุดนี้ก็เป็นสัญญาณซื้อหรือบางทีอาจจะมีขึ้นแล้ว pull back กลับมายืนแถวนี้ได้จุดนี้ก็ได้เช่นกันโอเคนะคะพี่ๆนี่คือเป็นจุดซื้อที่3 breakout นะคะก็คือราคา sideway มาสักพักหนึ่งแล้วแรงซื้อแรงขายเท่ากันสุดท้ายราคาเขาสามารถทะลุได้ถูกไหมทะลุได้งั้นเป็นสัญญาณซื้อ นะคะสัญญาณซื้อแล้ว Larmy ขอเตือนนิดนึงนะคะถ้าการลงทุนไม่มีอะไร 100% ถ้าเมื่อไหร่เขาทะลุแล้วเป็น false breakout false breakout ก็คือทะลุแล้วยืนไม่แถวนี้ลงมายืนไม่ได้โดยที่เขาหลุดจุดนี้นะคะเป็นสัญญาณขายก็ขายโดยเฉพาะราคาหลุดเส้นแนวรับไปเลยอันนี้ก็คือต้อง stop loss หรือ cut loss โอเคนะคะนี่คือสำคัญนะ นี่คือสำคัญ ต้องวางแผนให้ถูกนะคะ นี่คือเป็นจุดซื้อที่3เอานี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยราคาทะลุแนวต้านเป็นสัญญาณซื้อจากนั้นราคารับไปเลย เลยจริงๆแล้วนะคะจุดนี้ที่ Larmy วาดไว้นะคะอันนั้นก็จะเรียกว่าเป็น pattern ที่ล่าราคาก่อนหน้านั้นราคาขึ้นแต่ก็ sideway มานานๆแล้วราคา breakout แล้วช่วงนี้เขาล่าราคาก็จะมีโอกาสที่จะ ไปได้สูงสูงลองไปติดตามดูกันนะ แล้วสำหรับนะคะเทคนิคนี้มีข้อหนึ่งนะคะที่จะให้ทุกคนมา สังเกตดูก็คือ ถ้าเกิด first breakout นะอย่าลืมต้อง stop loss นะขอย้ำอีกรอบนึง แล้วอันนี้นะคะให้เป็นพิเศษนิดนึงก็คือว่าถ้าหากว่าพี่ทุกคน เจอเป็นลักษณะอย่างนี้หรือว่า sideway เป็นนานๆอย่างนี้ breakout ก็ได้ พี่ๆตีเส้น trend line ก็ได้หรือว่า ช่วงนี้ที่ Larmy ว่าไว้อาจจะเป็นแบบ sideway เป็นอย่างนี้ ก็ได้ตอนที่เขาทะลุนะ ถ้าหากว่าก่อนหน้านั้นก็คือช่วงนี้ที่เขา sideway เป็นอย่างนี้นะ นานหรือว่าปรับตัวเวลายิ่งนานวันหลังที่เขาขึ้นเลือกทิศทางแล้ว โอกาสเขาขึ้นสูงขึ้นนานก็จะ เยอะ โอเคนะคะภาษาจีนเขาจะเรียกว่า横有多长竖有多高หมายความว่านี่คือ横หมายความว่าเป็นแนวนอนนี่ แนวนอนยาวแค่ไหนตอนที่เขาขึ้นก็คือเป็นแนวตั้งก็จะยาวได้แค่นั้นโอเคนะคะนี่คือเป็นจุดซื้อที่3จุดกลับตัวจุด breakout นะคะ โอเคค่ะนี่คือเป็นเนื้อหาทั้งหมดนะคะสำหรับของวันนี้
นี่คือเป็นเนื้อหาจุดซื้อ 3 จุดของวันนี้กันนะคะ เรามาทบทวนกันเลยค่ะ จุดซื้อที่ 1 คือจุดกลับตัวนะคะ จุดซื้อที่ 2 คือพักตัวจบ จุดซื้อที่ 3 คือจุด breakout นะคะ และพี่ๆจุดซื้อ 3 จุดนี้นะคะ พี่ๆชอบจุดซื้อไหนบ้างกันนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ Larmy จะได้เข้าใจเนาะ และเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ Larmy จะมาแชร์จุดขายไปด้วยกันนะคะ เลยพาพี่ทุกคนอย่าเรียนนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันเยอะๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ